แล้วโหคือเปิดมา
อืม
หน้าอะไรอ่ะ
ให้ฮารุวาดเสือ
เลยแล้ว
แล้วฟิลคอยระบาย
เอาเปิดอันแล้วฟิวเปิดมันหลายหน้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหน้านี้ให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปหน้าอื่น
โอเคแล้วก็ เสร็จเลยไปกินข้าวไอติมเลย
เออเสร็จแล้วก็ไปกินไอติมเลย
ต้องเอาตังค์คืนเลย
โอ้โหวาดหูแล้วนะคะ ขึ้นหูเสือแล้วทีนี้
ต้องจ่ายอีกเหรียญ
ก็เอามันขยับขึ้นมาก็ได้เหรียญห้าเลยวะเหรียญนั้นแหละ
โอเค คือนั่งดูดนิ้วอืมอืม
น่ะพอดีเลยอันนี้เหมือนกันเออนั่นแหละ
ต่อไปแล้วค่อยใบนี้แล้วค่อยใบนี้แล้ว
เอ อ
ค่อยไป
ค่อยใบก็เติมหน้าตา
ใบหูแล้ว ต่อไปก็วาดหน้าตามัน
หนึ่ง สอง
ทำไมตาน้อยแท้
สี่ ใช้อันนี้
ตัวเบ้อเร่อแต่ตาน้อยน้อย
ห้า ใช้อันนี้ใส่อะ
อืมเอาแค่นั้นก็ได้
หก
หรือหรือเอาเอาก็ได้
แม่เป็นคนซื้อของ
จ้า
มันทำไมมันเป็นแบบนี้
ก็มันไม่ตรงอ่ะ
ก็รู้ว่าตรงนะ
ก็ได้อยู่ ไปโอ้โห ก็สวยอยู่
ก็วัดตรงนี้
แล้วก็วาด หนวดมัน อ่า ไม่ใช่เสืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแมวมากเลย
มันเหมือนแมวอ่ะ
<laughs> เหมือนแมวจังเลย
รู้ว่าตัวมันเล็กๆ
นี่อย่าทำอย่างนั้น
พี่ไม่ต้องระบายสีน่ะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ระบายแล้วตัวเองดื้อเนาะไปกวนเขาทำไมล่ะ
ระบาย
จะเสร็จแล้ว
แล้วมันจะจบคลิปตอนไหนอ่ะ อืมอืมอืม ช่วยจบระบายสีไหมเนี่ย อืมอืมอืม อืม
เสร็จแล้วเหรอ
อืม
เสร็จแล้วนี่ อ๋อเหลือขา
อืม
เหลือขาเหลือหาง
อืม อืมอืมอืม งั้นแล้วตรงนี้ต้องวาดเพิ่มอะไรอ่ะ
ใช่
อันนี้เหรอ
อืม
แล้วถ้ารู้วาดออกมามันเป็นแมว
มันเป็นแมวก็เป็นแมวแล้ว เสือกลายพันธุ์เป็นแมวเสือกลายพันธุ์เป็นลูกแมวไปใช่ไหม เมียวแมวเมียวแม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 ว
คนนี้ลูกหมูลูกลูกหนู
นี่ลูกหนูเหรอลูกหนู ลูกหนูอะไรดูดแต่นิ้วเนี่ยฮะ
ดื้อมาก
นิ้วมันอร่อยเหรอมาดูดดูดิ
มันไม่เป็น
เมียวแมวเมียวแมว แมวเมียวแมวเมียว
ทำไมทำไมขามัน
เอ้าอันนี้เป็นหมาใช่แล้วห้องห้องห้องเขาบอก
ขามันเหมือนปีกปลาอะ ขามันเหมือนขี้ปลา
ก็รู้ทำเหมือนขี้ปลามันก็เหมือนขี้ปลาแล้วสรุปแล้วหน้าเนี่ยเป็นแมวขาเนี่ยเป็นปลา หางเนี่ยเป็นอะไร หางเนี่ยเป็นเสือ ตัวเป็นหน้าต่าง
มาฟิเสร็จแล้วมาระบายสี
เสร็จเรียบร้อยแล้วเสือน้อยของพี่ฮารุ
คือจะเอาสี tiger
แปลว่า
เสือ
เออพูดใหม่ดิภาษาอังกฤษอะไรนะ
เที่ยว ที่ ที่ที่ tiger
เออแปลว่า
หาไม่เจอ เสือ
เออ
นี่เมจิกนี่เพิ่งเอามาใหม่เหรอ
ใช่อย่าไปแกะนะ
จะเกิดเนอะ
จะโดนตีใครทำมัน แห้งจะโดน
จะเขียนแล้วนะ
อ้าวสีเหลือง
เอาให้น้องระบายเลย
อ้าวหัก หักแล้วมันจะหักแล้วมันระบายได้ไงอ่ะ
เอามันหักเอาสีใหม่เราเราให้น้องหน่อยดิ
ไหน
เราให้น้องใหม่ดิ
ไหนไหน ฟิวหน้าเสือสีชมพู
น้ำหน้ามันสีเหลืองไงเนาะ ถ้ารุ่นเนี่ยไม่รู้เรื่อง
นี่ไงดูนี่
เออนี่ไงมันหน้ามันสีเหลืองเนาะ
อันนี้ งั้นบอกก่อนมันคนละสีอันนี้นะสีเข้มกว่า
หักแดง
เออสีเข้มนั่นแหละเอาเลย
เอ้า
เอาหัก
หักเลย
หักไปเลย
เอาสีอ่อนแล้วกัน ฟิวมันหักแล้วฟิวจะระบายทำไม
อุ้ย
เฮ้
อันนี้นี่นี่ไม่หักแล้ว เอ้าไม่เห็นจะออกเลย
ใส่แหวนว่าเป็นแฟนไออยากได้ เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้
มาเป็นจังได้
มันแห้งแล้ว
อีเมล
จ้า
ก็ไหนแม่บอกว่าเพิ่งเอามาใหม่อะ
นานไหมวะ
ใจบุญ เฮ
รู้จะไม่ระบายช่วย ฟิว
อ่า
อ่า
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันจะระบายตรงนั้น
ฟิวจะระบายตรงนั้น
อืมช่วยกันระบายเลย
ฟิวมาระบายชวนฮารุได้ยังไง
แล้วจากก็จะระบายตรงนี้
น่าสวยแล้วทีนี้
ฮารุก็จะระบายตรงนี้ เสร็จแล้วเสือ
เออเริ่มจะเป็นแล้วเริ่มจะเป็นเสือแล้ว แม่เสือน้อยเอนฟิล
ต่อไปสิงโต
โอ๊ย
โอ้เป็นหัวดอกไม้ไปเลยสิงโต ไรออน
บอกก้อนนี้ไอ้นี่มัน
อ่าเอา
อะไร
โกงสิ
เอาไทเอา
เนี่ย
tiger ให้มันเสร็จก่อน
อาเจ้าบุตร
คือระบายหน้าห้าคือระบายหน้านานมาก
ก็มันหน้าใหญ่อะเนาะฟิลเนาะ
ฮัลโหลจะวาดรูปดอกไม้โล ทำไม ฮัลโหลจะวาดอะไร แต่เพื่อนฮัลโหลชอบแบบนั้น
เรียกระบาย
เต็มกาแล้ว
ดีไง
เมื่อยได้ไง ถ้าเมื่อยให้ฮารุระบาย
ให้ระบาย
แขน
อ่าฮารุระบายช่วย
โอ้ฟิวไม่ระบาย
เอ๊ะระบายไปตัวเดียวเมื่อยซะแล้ว หาผ้าห่มแล้ว เอานมไหม นอนไหม ไปนั่นไปหยิบเอานม ไป คนนี้ง่วงนอนแล้วเว้ย
แผนกระบายนี่
ไม่กินนมแล้วเว้ย เอาหยิบนมแล้วค่ะ
เอาสีหัก
หยิบนมแล้วค่ะ
ระบาย
อ่าเขย่าก่อนกินค่ะไม่กินนิ้วนะคะ
แล้วใครจะ
กินนมก่อนค่ะ ค่อยกินนิ้วค่ะ
<laughs> พ่อบอกว่าไม่ต้องดูดหรอกกัดเลยนิ้วน่ะ
<laughs> มันก็เจ็บมาสิเนาะ พ่อไม่รู้เรื่องเนาะ พ่อ
ไม่ได้จบคลิปตอนไหน
อ่าเขย่า เอออู้ถ้าเขย่านม
แม่ ถ้าฮารุได้เกรด F มาฮารุจะเขียนเป็นตัว
เออ ตุ่มเหมือน
A นะ
เออ ก็โดนนะสิ
<laughs>
ได้ตัว F มาจะมาเขียนเป็นตัว A ได้ไง อ่า จิ้มจิ้มแล้วก็ดูดเลย กินนมแล้วก็นอนนะคะ
เนี่ยไงเนี่ย
ง่วงนอนมากแล้วค่ะ
ตัว ตัว F เขียนไม่หักไม่ออก มันหักต้องเหลามัน
เราใหม่ สีเหลืองทำไมน้อยจัง
สีเขียว เนี่ยได้ตัว F แล้วก็ทำเป็นตัว A มันเหมือนสีดำเลยอ่ะ
เขาก็ไประบายทำตัวดำๆค่ะ
คือฮารุขี้เกียจเว้นอะ คือมาระบายมา
ง่วงนอนแล้วฟิวกินนมนอนแล้วค่ะบอกดิ
แล้วฮารุอ่ะ
ฮันลูก็ไปนอนเหมือนกันค่ะ
แล้วฮารุจะเล่นกับใครอ่ะ
ไม่ต้องเล่นค่ะ
ฮารุจะดูโทรศัพท์กับแม่
มันจะอยู่ตรงนี้แต่ไม่
ไม่ให้ดูโทรศัพท์ค่ะ
ฮารุจะดูโทรศัพท์กับแม่
ให้พักผ่อนค่ะ
ไม่เอา
นะ ตัวตาลืมขึ้นแล้ว ระบายดีๆระบายสวยๆสิ
ก็ฮารุขี้เกียจระบายฮารุวาดฮารุขี้เกียจ
อ้าว
วาดมันน้อยอย่าระบายมันเยอะ
แล้วไหนบอกว่าน้องระบายช้า ไม่ดูตัวเองเลยเนาะ ฟิล
พ่อบอกว่ากัดกินเลย
กัดกินอะไร
กัดกินเนี่ย
นิ้ว
ว้าย
อย่างเงี้ย
เลือดก็ออกอะสิ
เนื้อเนี่ย
อ่า
กัดดิ
สีอะไรทีนี้ตัวมันสีส้มดิ
ก็มันก็ต้องเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไง ตัวมันเป็นสีส้มนะ
ไม่เดินกับ
สีส้มภาษาอังกฤษว่า ว่าอะไรฟิว สีส้มภาษาอังกฤษว่าไง
นี่ถ้าหาด้วยตัว B แล้วจะเขียนเป็นตัว A
ออะไร ออะไร อุ้ยไม่มีใครตอบเลยว่ะ
อาเดน ใช่ไหม
สีม่วงเป็นสีกิน
นี่ยังไงถ้าหาหนูได้ตัว
สีม่วง purple
B
ใช่ใช่สีม่วงแบ็คสีแหละใช่ใช่แบ็คสีม่วง
ถ้าหาเราได้ตัว B
ไม่มีหรอกแบ็คก็สีดำสิ
แล้วก็จะเขียนเป็นแบบนี้
จะไปทิ้งเลยนะ แม่จะไปทิ้งเลยนะ
หมดแล้วเหรอ
ยัง
เออจะไปทิ้งได้ไงยังไม่หมด
ฮารุว่าดูดไวมากเลย
สีนะ
มาระบายเลย
อีกน้อยเอาอีก
กินไม่หมดนะ กินไม่หมดไปทิ้งโดนตีนะ กินไม่หมดจะไปทิ้งได้ไงโน่นเหลือตั้งเยอะ
ฮารุดูดแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ระบายอันนี้เสร็จแล้วจบคลิปนะ
อ่ะถือไว้แม่หิวน้ำปะกินน้ำก่อน มันร้อนเนาะ น้ำเย็นมาก กินโออิชิก็เหลือว่ะ หมดแล้วล่ะ ไปไปทิ้ง จะเสร็จแล้วเว้ยแป๊บเดียวเอง
มันไม่เหมือนเสือเลยอะ
มันเหมือนอะไรเราเหมือนแมว เนาะ
เนี่ยมันมันให้มาแบบนี้
ตัวมันใหญ่ใหญ่
แล้วเขาวาดเสือเป็นด้วยเหรอเนี่ย
นอนเลยไหม มาขึ้นมา จะนอนเปรย์หรือนอนอะไร
นะคะนอนนี่
ไม่ต้องนอนเปร
เดี๋ยวให้ฮารุระบายอะไรเสร็จแล้วก็นอน เออ
ไม่อยากจะ
เสร็จแล้ว
นอน อยากตรงเนี้ย
เออเหลือตั้งเยอะเนาะ
ไม่ใช่ระบาย อันนั้น
อย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร
สีเขียว
อย่าลืมกด
ตัว
กดติดตาม เสร็จแล้ว
กดนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไทเกอร์เสือ
อะไรนะ
ไทเกอร์เสือ
ไปตรงนี้
เออ
บอยลบ
เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อน
บอยลบ